สวัสดีครับวันนี้จะมาพูดถึงควันหลงของศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษนะครับ คู่ที่หลายคนจับตามองนะครับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพบกับนิวคาสเซิลนะครับ ก็เกมนี้ฮะเป็นเกมเปิดตัวของคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ก็ดูรายชื่อกันสักหน่อยวันนี้นะครับแมนยูก็วันนี้ ไม่มีสกอตแม็กโทมิเน่แล้วก็มาคาแรชฟอร์ด ที่เป็นตัวหลักที่เจ็บอยู่นะครับส่วนแดนกลางเนี่ยเฟร็ดก็มีชื่อเป็นแค่สำรองนะครับหลังจากที่เคลียร์กันแล้วว่า สามารถส่งลงได้นะครับแม้ว่าก่อนหน้านี้สมาพันธ์ฟุตบอล บราซิลจะยื่นเรื่องไปให้ฟีฟ่าว่าจะไม่ให้ลงก็ตามนะครับแต่ว่าแมนยูก็เซฟครับเก็บเป็นตัวสำรองไปก่อน แล้วก็ใช้เนมันยามาติชคู่กับพอลป็อกบาในแดนกลางนะครับเซนเตอร์ก็ ราฟาเอลวารานยังได้จับคู่กับแฮร์รี่แม็กไวร์นะครับ ส่วนตัวรุกนะฮะมีบรูโน่เฟอร์นันเดสมีเจดอนซานโชกับเมสันกรีนวูดเล่นด้านข้าง แล้วก็หน้าเป้าวันนี้โอเล่ส่งคริสเตียโนโรนัลโดนะครับลงเป็น ตัวจริงเลยนะครับเพิ่งจะมาซ้อมกับทีมได้ 2-3 วันเอง นะครับได้เจอเพื่อนร่วมทีม ไม่เยอะนะครับที่ได้เจอเยอะหน่อยก็จะเป็นพวก วันบิซาก้า ดอนนี่ฟันเดอร์เบกนะครับแล้วก็เมสันกรีนวูดที่ไม่ได้ไปเล่นทีมชาตินะครับนอกนั้นคือไปเล่นทีมชาติกันทั้งนั้นเลย นะครับเพิ่งเจอหน้ากันได้ไม่กี่วันเองนะครับ ส่วนนิวคาสเซิลทีมเยือนเนี่ยก็เกมนี้ไม่มีคาร์ลัมวิลสัน และอันเฟรเซอร์รวมถึงจอห์นโจเชลบี้ด้วยนะครับ ก็จัด แนวรุกฮะนำโดยโจเอลินตันกับอลันแซงแม็กซิแมง นะครับเป็น2ตัวรุกนะครับ ก็แน่นอนฮะเริ่มเกมมาในแมนยูก็เหนือกว่านะครับ โอ้แล้วก็มาได้ประตูเป็นช่วง ทดเวลาบาดเจ็บครึ่งแรกนะครับก็เป็นจังหวะที่เมสันกรีนวูด ได้สับไกยิงด้วยซ้ายบอลฉลับนิดนึงนะครับแล้วก็เฟรดดี้วูดแมนประตูของนิวคาสเซิล รับกระชอกออกมาเข้าทางคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ ตามเข้าซ้ำ เป็นประตูแรกของเขานะครับโรนัลโดเนี่ยลงสนามให้กับแมนยูครั้งล่าสุดก็คือ16 พฤษภาคมปี 2009 นะครับก็เป็นการ ฉลองการกลับมาเล่นอีกครั้งในรอบ 12 ปีเลยนะครับ ลูกนี้ก็ต้องชมโดนะเพราะว่าพอกรีนวูดจะสับไกยิงปุ๊บเนี่ยโรนัลโด ออกตัวเลยครับถ้าผู้รักษาประตูปัด รับกระชอกออกมาเนี่ยคือได้ซ้ำแน่นอนแล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆนะครับ พอเข้าสู่ครึ่งหลังครับแมนยูก็เกมเหนือกว่าครับแต่ว่าสุดท้ายไปพลาดเสียประตูนะครับเป็นจังหวะที่ โดนตัดบอลได้ในแดนกลางนะครับ โดยมิเกลอันมิรอนนะครับแล้วโอ้โหมิเกลอันมิรอนนี่ ควบขึ้นหน้าแล้วก็จ่ายมานะครับให้กับ แซงแม็กซิแมงแล้วก็แซงแม็กซิแมงจิ้มต่อให้กับคาบี้มากิโยนะครับเติมขึ้นมายิงเข้าไปนะครับ ก็เป็น จังหวะที่ลุคชอเนี่ยไปเล่นตรงกลางแล้วก็ ลงมาไม่ทันนะครับมากิโยที่เป็นวิงแบ็คขวาก็เติมมายิงได้ แต่ว่าจากนั้นเนี่ยประมาณ 6 นาทีนะครับแมนยูก็นำอีกครั้งเป็น 2-1 นะครับ ก็ลุคชอแก้ตัวนะครับได้บอล ตรงกลางแล้วก็แทงให้กับคริสเตียโนโรนัลโดนะครับหลุดไปแล้วก็ยิงด้วยซ้าย บอลลอดขา เฟรดดี้วูดแมนเข้าไปนะครับแมนยูนำครั้งเป็น 2-1 โรนัลโดยิงเบิ้ลเลยนะครับเป็นการเปิดตัวที่สุดยอดมากๆหลังจากนั้นครับนาทีที่ 80 นะครับลูกนี้ก็เป็นปอลป็อกบาครับจ่ายสั้นให้กับบรูโน่ เฟอร์นันเดสนะครับสับไกลยิงหน้าเขตโทษเต็มๆมาลูกนี้ตรงตาข่าย แมนยูนำ 3-1 นะครับลูกนี้สวยมาก นะครับแล้วก็ช่วงทดเจ็บนะครับ 90+2 พอป็อกบาก็ จ่ายนะครับแล้วก็เป็นอังโตนี่มาร์ซิยอลข้ามหลอกให้กับเจสซี่ลินการ์ดนะครับแต่งเข้าขวาแล้วก็ยิงเสียบตาข่ายเข้าไปนะครับเป็น 4-1 นะฮะลินการ์ดลงเป็นสำรอง ทำประตูได้ด้วยนะครับจบเกมก็แมนยูนะครับถล่มนิวคาสเซิลไป 4-1 ถือเป็นการเปิดตัวคริสเตียโนโรนัลโดที่สวยงามมากๆส่วนในคนที่ไม่พูดถึงไม่ได้คือพอล ป็อกบานะครับ4นัดแรกในพรีเมียร์ลีกทำไปแล้ว7แอสซิสต์นะครับ ถือว่า แมนยูฟอร์มน่ากลัวจริงๆนะครับในตอนนี้ได้โดมาเสริมด้วย แนวรับก็มีราฟาเอลวารานมายืนกับ แฮร์รี่แม็กไวร์เนี่ยโอ้โห วารานแข็งแกร่งมากนะครับสถิติเกมนี้เนี่ยชนะลูกกลางอากาศ 100% นะครับ แล้วก็วางยาวให้เพื่อนเนี่ยแม่นยำ 100% เช่นกันนะครับโอ้ถือว่า แข็งปักครับคู่กับแม็กไวร์แม้ว่าเกมนี้จะเสียประตูไป1ลูกก็ตามนะครับ ส่วนมาดูสถิติของ CR7 หน่อยนะครับเกมนี้ก็ได้บอลทั้งหมด 62 ครั้งนะครับก็มีทำสถิติจ่ายบอล ในพื้นที่สุดท้ายสำเร็จ 17 ครั้งนะครับ แล้วก็ได้บอลในเขตโทษคู่ต่อสู้เนี่ยถึง 8 ครั้ง ส่วนโอกาสยิงเนี่ย ทั้งหมด 6 ครั้งยิงเข้ากรอบ 2 ครั้งเป็น 2 ประตูนะครับโดย 6 ครั้งที่ยิงเนี่ยเป็นการยิงด้วยเท้าซ้ายถึง 4 ครั้งนะครับแล้วก็เท้าขวา 2 ครั้งถ้ามาดูที่ผังการยืนของนักเตะแมนยูในเกมนี้คริสเตียโนโรนัลโดก็จะยืนตรงกลางนะครับ เยื้องซ้ายนิดหนึ่งนะครับแล้วก็สังเกตได้ว่าบรูโน่ เฟอร์นันเดสจะอยู่ในตำแหน่งที่ใกล้กับโรนัลโดมากนะครับสองคนนี้ก็แน่นอนเข้าขากันตั้งแต่ในทีมชาติแล้วนะครับแล้วก็พูดภาษาเดียวกันด้วย การประสานงานกันถือว่าไม่มีปัญหาเลยนะครับก็ถือว่าเป็นลูกคู่ที่ดีให้กับ โรนัลโดนะครับสำหรับบรูโน่ แล้วก็พิสูจน์แล้วว่าโรนัลโดมาเนี่ยบรูโน่บทบาทไม่ได้ลดลงเลยนะครับเกมนี้ ได้บอลสร้างสรรค์โอกาสเยอะแล้วก็ทำประตูให้ทีมได้ด้วยนะครับ แล้วก็โรนัลโดเกมนี้ได้ Man of the Match ด้วยนะครับมาดูหลังเกมกันหน่อยนะครับโอเลกุน่าโซชาก็ปลื้มครับกับฟอร์มของโรนัลโดในนัดแรกนะครับเขาก็บอกว่าโรนัลโดเนี่ยตั้งแต่อยู่กับแมนยูตอนแรกเป็นปีกนะครับแล้วก็พัฒนาจนกลายเป็น ตัวจบสกอร์ที่สุดยอดมากนะครับเกมนี้โรนัลโดมีเกมที่ดีนะครับโซชาก็ชมว่าโรนัลโดเนี่ยคือมีการถอยต่ำลงมาเชื่อมเกมได้ดีด้วยแล้วก็พูดถึงการที่บรูโน่เล่นกับโรนัลโดนะครับโซชาก็บอกว่าคือนักเตะที่ดีเนี่ยมันเล่นด้วยกันได้อยู่แล้ว นะครับแล้วก็สองคนนี้มีความเคารพซึ่งกันและกัน แล้วก็เล่นทีมชาติโปรตุเกสมาด้วยกันด้วยนะครับส่วนปีนี้นักข่าวถามว่าแมนยูจะถึงแชมป์หรือเปล่านะครับโซชาก็บอกว่าตอนนี้เร็วเกินไปครับที่จะคาดหมายว่าทีมจะจบอันดับที่เท่าไหร่นะครับ ก็ต้องเล่นให้สม่ำเสมอนะครับแล้วก็ดูอีกทีว่าทีมจะจบตรงไหนนะครับก็ดูเป็นนัดต่อนัดไปนะครับ ส่วนคริสเตียโนโรนัลโดนะครับ หลังเกมเขาบอกว่า ไม่คิดเลยว่าเกมนี้จะยิงได้2ประตูนะครับเพราะว่าคาดหวังไว้ว่ายิงได้ อย่างน้อย1ลูกเนี่ยก็โอเคแล้วแต่ว่า ยิงได้2ลูกนี่ก็ถือว่าเกินความคาดหมายนะครับสิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเกมนี้ทีมเก็บชัยชนะได้นะครับ โรนัลโดบอกว่าเกมนี้น่าเหลือเชื่อมากนะครับ ตอนเริ่มเกมเนี่ยเขาบอกเลยว่าเขารู้สึกประหม่ามากเขาบอกว่าสาบานได้เลยเพราะว่าไม่คิดว่าแฟนบอลเนี่ยจะร้องเพลงเรียกชื่อเขาทั้งเกมนะครับซึ่งเขายอมรับเลยว่าประหม่ามากแม้ว่าตัวเองเนี่ย จะดูเหมือนว่าไม่ได้แสดงออกแต่ว่าลึกๆในใจเนี่ยคือหวั่นเหมือนกันนะครับกับบรรยากาศนะครับระดับโรนัลโดยังมีนะครับแล้วก็ขอบคุณที่แฟนบอลเนี่ยต้อนรับได้แบบ น่าทึ่งมาก แล้วเขาก็บอกว่าฟุตบอลอังกฤษเนี่ยคือแตกต่างจากที่อื่นนะครับ เขามาที่นี่ตอนอายุ 18 นะครับแล้วก็แมนยูเนี่ยดูแลเขาดีมาก แบบน่าเหลือเชื่อนะครับนี่คือเหตุผลที่เขากลับมานะครับก็กลับมาตอบแทนปีศาจแดงอีกครั้งหนึ่งนะครับ นี่ก็คือหลังเกมของ แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับที่มีการสัมภาษณ์กันไปนะครับเดี๋ยวนัดต่อไปนะครับแมนยูจะไปเล่นในศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก ออกไปเยือนยังบอยส์นะครับทีมแชมป์ลีกสวิตเซอร์แลนด์ วันอังคารนี้นะครับเวลา 5:45 นะครับ แล้วก็จะกลับมาเล่นในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษ บุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดนะครับวันที่ 19 กันยายนนะครับก็ถือว่าไม่ใช่งานง่ายเลยนะครับเสร็จแล้ว 23 กันยายนเนี่ยจะเล่นคาราบาวครับเปิดบ้านเจอเวสต์แฮมอีกครั้งหนึ่งด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้เท่านี้แล้วกันนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ